สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมนะครับ ก็เหยื่อก็เป็นเขียดนะครับ ก็มี น้าถามมานะครับว่าใช้เบ็ดเบอร์อะไรตะกั่วเบอร์อะไรนะครับ นี่ครับ ผมใช้เบ็ด โชกุนนะครับโชกุนเบอร์10นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ลูกปัดแล้วก็ตะกั่ว ผมไม่รู้ว่ากี่กรัมนะครับแต่คือว่ามันใช้เนี่ยลูกเล็กเนี่ยประมาณเล็กก็ไปนิ้วก้อยหน่อยนึงครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้ววิธีตกนะครับก็คือตีเหยื่อ ให้ตกจมดินนะครับ ให้ตกกองหน้าดินก่อนนะครับแล้วค่อยเจอปลายคันนะครับ แล้วก็หมุนเก็บสายนะครับ ค่อยๆเตาะมานะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวผมให้ดูหมายก่อนนะ เป็นหมายหนองน้ำนะครับ เขาเพิ่งเวียงแห่กันไป เขาเพิ่งวานแห่กันไปนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ น่าจะมีพวกสวะเยอะนะครับ เป็นขยะ เป็นอะไรเยอะ ก็มีปลามีตัวขึ้นนะครับ เดี๋ยว มาลุ้นกันครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่าครับผม หมายสวยนะครับ เศษหญ้าเยอะนะครับ ทำท่าจะตีลำบากแล้ว ครับตอนนี้แล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันตกไม่ได้ครับขยะเยอะมาก เดี๋ยวดูกันครับ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งเลยนะครับผู้ชม กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ นี่ครับ ตัวเป็นปลาช่อนรุ่นๆนะครับไม่ค่อยโต โอเคครับ กัดแล้วก็ส่งสายนะครับ พอมันหยุดวิ่งก็ เก็บสายตึงแล้วก็วัดสวนเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายคลองกันบ้างนะครับ มันมีท่อน้ำไหลนะครับอยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับตรงท่อพินน้ำนะครับ แล้วก็มันเป็น เนินดินนะครับ มันบีบช่องพอดีครับมีกล้ำมีอะไรด้วย เดี๋ยวลองมาดูครับหมายนี้ ว่าจะกินไหม กัดเลยนะครับ กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับ กัดแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วครับ ไม้แรกกัดเลยครับ สายแว้นครับผม นี่ครับ หมายแรกก็โดนเลยครับ อุ้ย กัดแล้วนะครับ ได้มาอีกแต้มแล้วนะครับ นี่ครับ เขียดสด นะครับ มันตีไม่ได้เห็นปะมันตีไม่ได้ กัดไง ถอยมานี่ถอยมานี่ให้กล้องเห็นหน่อยถอยมายืนข้างๆนี่ยืนโคตรนี่ ดูว่า ถอยมาถอยมา นี่ครับไม้แรกไม้สอง ไม่โชว์กล้อง โอ้อ้วนในบาร์ในคลอง
กินกุ้งเต็ม
กินกุ้งอิ่มไม่ใช่กินกบอีก
ปลาออกเรียกเลย
อะไรอะ
ปลาซิว
มาหมอมาใหญ่ๆอะ ตัวแบบพิวิตะมาที่ย่างกินอะ กัดดีกว่า กัดแล้วนะครับ วิ่งเข้ากำแล้วมั้ง วิ่งเข้ากำว่ะ วิ่งเข้ากำครับวิ่งเข้ากำ วิ่งเข้ากำตัวสวยนะครับมีไซส์ครับตัวนี้ ตัวนี้มีไซส์ครับ จะบอกเขาไหมเขาก็ไม่รู้ว่า ตัวนี้มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์แต่หลังคดครับ <laughs> นี่ครับ ต้องกระชากมาจากกลำแต่หลังด้านคด เอา ถือให้ล่วงไปลูก ติดแผลไหนวะ เหงือกมาก่อน นี่ครับ สายสวยเลยนะครับตัวนี้ ประมาณ4 ขีดได้ หลังคดสักหน่อยหนึ่ง ส่งลึกๆเลยครับ เดี๋ยวค่อยแกะเอาเหยื่อสดไม่อดตายครับ กัดเหรอ กัดตรงไหนอะ ไอตัวขึ้นข้างหลักในมิกพี่เอามาแล้วนะ เคยสายวิ่งแล้ว สายวิ่งแล้ว เอออยู่เปล่า อือหือ ท่อดามเบ็ดเลยเหรอ เอา กบมันตก กัดแล้วกัดแล้ว เฮ้ยเม็ดอยู่ไหนวะ เอออยู่ตัวไม่โตนะครับ วิ่งแล้วครับสายวิ่งแล้วครับ ตีค้างดินก่อนนะครับ ตีค้างดินก่อนนะครับ อยู่วะ เดี๋ยวขึ้นพร้อมกันเลย ตัว เดี๋ยวค่อยขึ้นนะครับนี่ ตัวน้อย มือก่อน ตีตะกั่วฝั่งดินเลย
ก็ วันนี้ก็น่าจะ พอแค่นี้นะครับร้อนเดี๋ยวเย็นๆค่อยว่ากันใหม่ แดดเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันที่บ้านนะครับ แดดร้อนจัด ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับ มีแต้ม ไปครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้มาทั้งหมด5แต้ม นี่ครับ ผลงานเขียดสดนะครับ ก็ ถือว่า ไม่แห้วนะครับได้กับข้าวนะครับ ได้ตัวโตๆมา1ตัว ที่เหลือก็ไซส์ปลาเค็มครับ เห็นไหมครับ นี่ครับก็ไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ช่องนี้มีผลงานแน่นอนครับผม สวัสดีครับ